สวัสดีครับ สบายดี มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบ่าวเส็งเนาะ สวนส้มเขียวหวานบ่าวเส็งนะครับ นี่ก็เป็นหน้าผานะครับ หน้าผาเนาะ หน้าผานะครับ ลงมาข้างล่างก็เป็นสวนส้มเขียวหวานนะครับ มาเบิ่งกันว่าพี่น้องปีนี้สิจับหมากจับผลบ่น้อพี่น้องเอ้ย นะครับ หญ้าก็ฮกฮกพี่น้อง หญ้าฮกแฮงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามันมีหมากบ่นะครับ หลังจากฝนตกแล้วเนาะ หว่างหั้นฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงหลายนะครับ หลังจากฝนตกแล้วก็ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่นะครับ บรรยากาศอยู่ในป่าในสวนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้เบิ่งเนาะว่า สังเกตว่าเห็นมีผลมีหมากแล้วพี่น้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ส่ำหมากบีเด้พี่น้อง ส่ำหมากบีเลยเด้นะครับ ส้มเขียวหวานนะครับ นะครับ มาเห็นบ่นะ นะครับ บัดนี้บ่าวเส็งก็จะเริ่มเนาะ หลังจากนี้ไปบ่าวเส็งก็จะเริ่มนะครับ จะเริ่มบำรุงเนาะ บำรุงนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยลองเบิ่งว่ามันสิจับได้ดีส่ำใดนะครับ นะ ปีนี้ค่อนข้างมีหมากมีผลหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นะครับ เห็นนะ ถือว่าได้ผล เป็นผลพี่น้อง เบิ่งในกล้องอาจจะบ่เห็นพี่น้องนะครับ เห็นบ่ ลูกยังเล็กอยู่นะครับ ลูกยังเล็กอยู่นะครับ หลังจากฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่างั้นตกแฮงแฮงปานนี้ เบิ่งบรรยากาศกันเนาะ บรรยากาศก่อนนะครับ ข้างบนนี่เป็นหน้าผานะครับ หินผาใหญ่นะครับ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นหินผา ลงมาข้างล่างนั่นก็เป็นพื้นดินนะครับ บ่แม่นหินแล้วนะครับ เป็นดินเนาะนะครับ เป็นดิน ลงมาก็เป็นสวนบ่าวเส็งนะครับ ปีนี้ฝนค่อนข้างจะหลายพี่น้อง ใบเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นนี้ก็จับหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นะครับ จับหลายอยู่เนาะ แต่ว่าข้างบนมีหลาย มีหลายอยู่ แต่ว่าบ่าวเส็งก็ซูมกล้องไปบ่ถึงเนาะ อยู่สูงนะครับ ส้มเขียวหวานบ่าวเส็งนี่จะสูงนะครับ ทางบ้านบ่าวเส็งจะสูงมากเลยนะครับ นะ สูงสูงนะครับ สวนข้างหน้านะก็แม่นนะครับ นั่นก็แม่นนะครับ มีแต่สวนนะครับ ข้างหน้านะครับ สวนแปลงนี้ก็ปิดได้ 4 ปีแล้วนะครับ เป็นหมากเป็นผลได้ 4 ปีแล้วนะครับ บางต้นก็รู้สึกว่าจะตายเนาะนะครับ บางต้นก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วนหลายยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ต้นนี้ก็จับหลายอยู่นะครับ จับหมากหลายอยู่นะครับ หญ้าก็เป็นตัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ฮกนำนะครับ นะ อีกประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ประมาณเดือนสิงหานะครับ เดือนสิงหาเขาจะตัดไม้นะ ตัดไม้มาค้ำนะครับ ถ้าบ่ค้ำนี่ ง่ามันจะหัก เพราะว่ามันดกหลายนะ ไม่มีหลายเลยนะครับ นะ เห็นแต่หมากพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากเห็นบ่นะ ต้องตัดไม้มาค้ำนะครับ ทุกๆ ปีต้องตัดไม้มาค้ำนะครับ ปีที่แล้วนี่จะเป็นกระดันนะ เป็นกระดันค่อนข้างจะหลายนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ขายนะครับ ก็เลยปิดถิ่มมากกว่านะครับ ก็บ่ฮู้เนาะ นานๆ เป็นเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นกระดันนะครับ บ่ฮู้เป็นหยังนะครับ ก็ฉีดอยู่เนาะ ฉีดบำรุง แต่ว่ามันก็เป็นกระดัน ต้องฉีดบำรุงเนาะ บำรุงก็ยังเป็นกระดันอยู่นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์พี่น้อง เบิ่งความสูง ความสูงของส้มเขียวหวานบ้านบ่าวเส็งนะครับ สูงมากเลยนะครับพี่นะ นะครับ ความสูงน่าจะอยู่ 7 เมตรนะครับ ความสูงเนาะ นะครับ น่าจะ 7 เมตรนะครับ นี่ความสูงนะครับ สูงมากเลยนะครับ หมากดกดกปีนี้พี่น้องเอ้ย ดกแฮงนะครับ ดกแฮง สงสัยต้องหาไม้มาหลายๆ มาค้ำนั่นแหละครับ หาไม้มาค้ำเลยครับ ก็จะมีหินผานำนะครับ มีหินผาปะปนไปนำนะครับ เพราะว่าหินผานี่เป็นหินผาที่ดีนะครับ เพราะว่ามีหินผาปะปนนำ มันจะสามารถดูดเอาความชื้นนะครับ เอาความชื้นความเย็นนะครับ เพราะว่าส้มเขียวหวานค่อนข้างจะชอบอากาศที่จะเย็นนะครับ เย็นหลายก็บ่ได้นะ ร้อนหลายก็บ่ได้นะครับ ส้มเขียวหวานจะชอบจะมีหินผาปะปนไปนำนะครับ ต้นนี้ดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่พี่น้องนะครับ เวลาปิดก็คึดง้อคึดยากคือกันเด้พี่น้องเอ้ย เห็นดกจังซี่พี่น้อง นะ ขั้นไดนี่ 12 ขั้นพุ้นนะพี่น้องเอ้ย มาก่ายใส่นี่ครับ จั่งบิดถึงนะครับ นะ อายุได้อยู่ 8-9 ปีนะครับเนาะ 9 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดือนพฤศจิกาเนาะ พฤศจิกา ธันวา กะธันวานะครับ ต้องปิดขายแล้วนะครับเนาะ ทุกๆ ปี เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวานะครับ ปิดขายแล้วนะครับ มาเบิ่งสวนแปลงนี้เนาะ เนี่ย บ่าวเส็งปลูกทีหลังนะครับ ตัวนี้ปลูกหลังหมู่นะครับ ผมปลูกหลังหมู่เนาะนะครับ ตัวนี้ได้ปีที่ 4 นะครับ 4 ปีแล้วนะครับ ต้นใดที่เห็นสมบูรณ์ก็ถือว่าเริ่มจับดอกจับหมากแล้วเป็นบางหน่วยนะครับ นะครับ เพราะว่า 4 ปีได้ปิดเนาะ ได้ปิดแล้วต้นที่สมบูรณ์นะครับ หมายถึงว่าถ้าเฮาปลูกเบี้ยนะครับ ปลูกเบี้ยนี่ก็จะยังบ่ทันได้เป็นหมากเนาะนะครับ ยังบ่ทันจับดอกอยู่นะครับ อันนี้เฮา บ่าวเส็งกานนะครับ กานง่า ต่อง่านะครับ ต่อง่าเนาะนะครับ อันนี้ผมต่อง่าเองนะครับ ต่อง่าทางหลังผมเนาะนะครับ ผมก็ต่อง่าตรงนี้นะครับ นี่ครับเนี่ย นะ ตัวนี้ผมต่อแล้วมันบ่ออกนะครับ มันบ่ออกนะ มันบ่ออก ผมก็เลยปะไว้นะครับ จากนั้นก็มาปลูกเนาะ มาปลูกตรงนี้นะครับ 4 ปีนะครับ ปีนี้เริ่มเป็นแล้ว ปีหน้าน่าจะหลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเฮาปลูกง่า เฮาปลูกง่านี่ถือว่าค่อนข้างจะเป็นหมากไวก่อนหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเฮาปลูกเบี้ยนี่ก็ช้าจัก 2 ปีเนาะนะครับ ล้า 2 ปีนะครับ ถ้าแม่น 4 ปีได้ปิดก็ ถ้าแม่นเบี้ยก็แม่น 5-6 ปีพุ้นเนาะ จะได้ปิดนะครับ ทางหลังก็เป็นสวนบ่าวเส็ง ทางหน้าก็แม่นเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าผาลงมาก็เป็นป่ากล้วยนะครับ ต้นไม้ใหญ่หลายหลาย อุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าก็หลายนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าห่างจากบ้านผมมาก็ไกลเนาะ 50 กว่ากิโลนะครับ อยู่คนละเมืองเด้อนะครับ ตรงนี้อยู่เมืองกาสีนะครับ เมืองกาสีนะครับ แต่ผมอยู่วังเวียงเนาะนะครับ ห่างจากบ้านผมมา 51 กิโลนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ เริ่มแล้วครับ เห็นเริ่มมีดอกมีหมากแล้วพี่น้องเอ้ย 4 ปีนะครับ 4 ปีมีหมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์งามอยู่นะครับ เพราะว่าดินก็เป็นดินที่ดีนะครับ ตัวนี้ดินที่ดีเลยนะครับ ปีหน้าคิดว่าจะเป็นหมากทุกต้นแล้วเนาะนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเส็งจะพยายามอัปเดตเนาะ อัปเดตทุกๆ เดือนให้เบิ่งว่าส้มเขียวหวานจะใหญ่จะโตส่ำใดนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ